วันนี้เรามาทำความรู้จักวีรบุรุษผู้ซึ่งยอมสละฐานันดรศักดิ์เพื่อที่จะมาต่อสู้กับชาติมหาอำนาจ เพื่อเอกราชของชาติเขา วีรบุรุษผู้นั้นก็คือเจ้าสุภานุวงศ์ หรือที่คนสปป.ลาวเขาเรียกลุงประธาน ซึ่งเป็นโอรสองค์สุดท้ายของเจ้ามหาอุปราชบุญคงและหม่อมคำอ้วนภรรยาคนที่ 11 ที่มาจากตระกูลสามัญชน เจ้าสุภานุวงศ์นั้นเป็นคนเรียนเก่ง และก็มีความสามารถด้านภาษาหลายภาษา พอเรียนจบจากหลวงพระบางก็ไปเรียนต่อที่ Vietnam แล้วก็ไปเรียนวิศวกรรมโยธาที่ฝรั่งเศส พอเรียนจบงานแรกที่ทำก็คือกลับมาสร้างสะพานและถนนใน Vietnam และจุดนั้นเองเป็นจุดที่เจ้าสุภานุวงศ์ได้เห็นสภาพคนงานชาว Vietnam ที่ถูกฝรั่งเศสกดขี่ข่มเหง หลังจากที่ Vietnam ประกาศเอกราชจากฝรั่งเศสได้สำเร็จ เจ้าสุภานุวงศ์ก็ได้มีโอกาสพบกับโฮจิมินห์และก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดกัน ทำให้เกิดแรงบันดาลใจที่จะกอบกู้เอกราชของสปป.ลาวจากฝรั่งเศสบ้าง เจ้าสุภานุวงศ์จึงเดินทางกลับมาจัดตั้งกองกำลังต้านฝรั่งเศสขึ้นที่สวรรณเขตและท่าแขก และประกาศตั้งลาวอิสระหรือลาวกู้ชาติขึ้นที่เวียงจันทร์ โดยมีกองทัพ Vietnam หนุนหลัง แต่เส้นทางของลาวกู้ชาตินั้นไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะฝรั่งเศสไม่ยอมและบุกโจมตีอย่างหนัก จนเจ้าสุภานุวงศ์ต้องหนีข้ามแม่น้ำโขงมายังฝั่งไทย และเมื่อโดนฝรั่งเศสโจมตีอย่างหนัก เจ้าพระยาคำม้าวซึ่งเคยเป็นแนวร่วมของเจ้าสุภานุวงศ์ ก็ได้ประกาศยุบรัฐบาลอิสระและหันไปร่วมมือจัดตั้งรัฐบาลกับฝรั่งเศส แต่เจ้าสุภานุวงศ์ก็ไม่ยอม เพราะยังคงยึดมั่นในเจตนารมณ์ที่จะไม่เข้าร่วมกับฝรั่งเศส จึงได้แยกตัวออกมา และรวบรวมกองกำลังก่อตั้งพรรคประชาชนปฏิวัติลาวขึ้น และในปี 2517 เมื่อฝรั่งเศสยอมให้เอกราชแก่สปป.ลาว เจ้าสุภานุวงศ์จึงเดินทางกลับไปยังเวียงจันทร์และขึ้นดำรงตำแหน่งประธานสภาที่ปรึกษาแห่งชาติ ในปีต่อมาเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบราชาธิปไตยเป็นระบอบสังคมนิยม เจ้าสุภานุวงศ์ก็ได้ขึ้นดำรงตำแหน่งประธานประเทศ ซึ่งเทียบเท่ากับประธานาธิบดีคนแรกและอยู่ในตำแหน่งนี้ยาวนานถึง 16 ปีก่อนจะลาออกเนื่องจากปัญหาสุขภาพ เจ้าสุภานุวงศ์นั้นได้เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 9 มกราคม ปี 2538 ด้วยวัย 85 ปี และทุกวันที่ 13 กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของเจ้าสุภานุวงศ์ รัฐบาลสปป.ลาวจะจัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ในฐานะวีรบุรุษผู้ยอมสละฐานันดรศักดิ์มาร่วมทำการปลดปล่อยชนชาติลาวจนสำเร็จ ที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เพราะพรุ่งนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของเจ้าสุภานุวงศ์